ให้กันสี่ห้องเลยติดกัน มีครัวครัวใหญ่ ปูเสื่อน้ำมันอลังการ อ่าไฟฟ้า ไฟฟ้าแบตเตอรี่แผงใหญ่ ใช้ได้ทั้งระบบ แบตเตอรี่รถสิบล้ออันใหญ่ๆสองอัน เอามาเก็บไฟ
ตัวขันตัวขันเสถียรยัง
ทำไง ฮะ
ตัวขันห้า
เกษียณแล้ว
เสถียรแล้วเหรอ
อ่า ไม่เป็นไรแต่ก็
คุมคุมมันอยู่แล้ว
อยู่เพราะมันใช้จิต อ่า
จิตจิตมีธรรมจิตทำทำคุม
อ่า อืม
ทำคุมแล้ว
เพราะจิตมันตัวหลัก จิตมันตัวหลักเลยไอ้ตัวนั้นตัวรอง นี่อยากอยากได้อะไรเนี่ย เราไม่ต้องไปซื้อ อยากจะได้ก็ใครใครใครเขามีบารมีอ๋ออาจารย์อาอาจารย์อาฝ่ายธรรมยุทธ์อ่ะเราก็ไปหาเขา หาเขาก็รีบครับครับอาจารย์ เดี๋ยวผมจัดการให้เลย หมื่นกว่าบาทแกมาถวายหมดเลย ทั้งไฟนอนนาสามชุดทั้งแผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่สามพันวัตต์แล้วก็ทั้ง ไอ้ตัวแบตเตอรี่ใหญ่สองตัว แล้วแกก็มาติดตั้งให้เอง ตอนนี้กำลังติดติด submerse submerse ไอ้ทางนุกก็ส่งมาให้แล้ว ตัวไอ้ เอ่อกอล์ฟอ่ะเจ้าของสนามกอล์ฟอยู่ชัยนาทส่งมาให้แล้ว submerse อ่าหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งกิโลวัตต์ มันจะต้องใช้แผงใหญ่ๆสี่แผง ที่ดึงน้ำขึ้นมา อ่าทีนี้
เริ่มจากไหนมา
เจาะแล้วไงเจาะแล้วเจาะลงไปร้อยเมตรเจาะแล้วไปทำหัวเสือ
อ๋อ
ทำหัวเสือนะตรงเนี้ยที่ว่าเจาะร้อยเมตรแล้ว คือตอนนี้อยากจะทักอยากได้อะไรเนี่ย มันมันได้ แต่นี้ ใจข้างในเรามัน มันไม่อยากมันพอ คือน้ำโรงงานน้ำตาลหรือที่เราอยู่เนี่ย มันมันได้ไม่ได้อยู่ แบบเขาอยู่
อ่า
อ่า แบบอยู่เพื่อ ให้มันสุขสบาย เราอยู่แค่อยู่อาศัย ธาตุขันธ์นี้ไปให้มันถึงฝั่งมัน ไม่อยู่แบบให้มันได้
มันก็ให้เขาได้ที่เรามีนั่นแหละ
เออ
เรามีแค่ไหนเราก็ให้ได้แค่นั้น
เออ
ตามกำลังของธรรม
ใช่
เพราะมันตายตัว
เออ ก็
ตายตัวเพราะนั้นเส้นทางการให้
เออ
เส้นทางการให้การให้และการนำมา
แล้วก็แล้วเขารับได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ทำเขาอีก
แล้วก็กำลังเขา
อ่ากำลังเขา
มันตายตัว
อ่า
แต่หลักแต่เขาสามารถเพิ่มจากเราได้เพราะเราเป็น
เพราะ อ่า
เป็นต้นต้นธรรม
อ่า อ่า
ธรรมที่ต่ำกว่าก็จะไหลเข้ามาไหลเข้ามาโดยอัตโนมัติ
อ่าเพราะเพราะเราเป็นสัตบุรุษ สัตบุรุษเนี่ยไม่ใช่คนนะ
เป็นพื้นเป็นสัจจะ
อ่า เป็นธรรมที่เป็นสัจธรรมเจ็ดประการเนี่ย
เออนั่น
มันมันเป็นของมันแล้ว
อย่างเช่นนั่งคุยกันอยู่เนี่ยใครมีธรรมเหนือกว่าปุ๊บเนี่ยมันจะไหลเข้าไปกันเอง
อ่า อืม อืม
ไม่สามารถฝืนได้
อืม
เป็นกฎอิทัปตายตัว
อ่า
จะใช้กลเม็ดสังขารชนิดใดก็ช่างไม่เกี่ยวกันอันนั้นเป็นตัวนำพา
อืม อืม
เป็นตัวส่งส่งธรรมตัวรับส่งธรรมเท่านั้นธรรมที่มีอยู่แล้วแต่เถียรแล้วนะ
อืม อืม
ธรรมที่ตายตัวแล้ว ธรรมที่วิมุตติแล้วนะ เป็นเอกเทศแล้วนะตัวนี้ตัวอมตะมันตายตัว
อืม อืม
ตัวนี้ถ้าใครมีมีเท่าไหร่จะเฉพาะตน
อืม
เฉพาะต นอกนั้นก็ใช้ขันธ์ห้าใช้สังขาร
อืม
ส่งผ่านสืบต่อตลอดถึงวัตถุต่างๆเนี่ย
อืม
ใช้หมุนเวียนอยู่
อืม
ส่งธรรม
ขันธ์ห้าคือจิตเจสุขรูปนะ
นั่นแหละ
ตัวรูปรูปที่เป็นรูปสภาวะยี่สิบแปด ที่มันใช้อยู่รูปไหนรูปไหนมันใช้มัน ตามกรรมปัจจัยที่ที่มันจะส่งผลมาจากตัวสัญญาที่เราเก็บไว้ คือเรามีหน้าที่ให้มันเห็นเท่านี้ถ้าเราเห็นแล้วปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ มันเป็นอย่างเงี้ยที่ว่าไม่ใช่เราอ่ะมันมันเป็นแต่ธาตุที่มันเกิดแล้วก็หายไปหายไปแล้วมันก็เกิดใหม่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้เท่านั้นไม่มีอะไรอื่นแต่ที่มีอื่นอ่ะเพราะว่าเนื่องจากอิทธารมณ์อนิถารมณ์มันพอใจไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยจากที่จิตพอจิตเกิดเนี่ยมันจะเกิดที่รูป มันจะมีรูปเป็นอารมณ์จะไม่เกิดที่อื่น จิตเนี่ยจะมีรูปเนี่ยเป็นอารมณ์จะรูปเก่ารูปใหม่ก็รูป เห็นไหมถ้าวิญญาณมันเกิดที่รูปที่สดๆเลยที่ยังยังยังอุบัติอยู่ที่ยังใหม่ๆอยู่เรียกว่ายังปรากฏอยู่นะเรียกว่าวิญญาณวิญญาณทั้งสิบเรียกว่า อ่า <coughs> ทวีปัญจวิญญาณสิบ เนี่ยรูปสดๆเลยทีนี้มันจะต้องจิตเกิดสิบเจ็ดครั้งรูปนี้จะออกจากกัน ออกจากกันพอออกจากกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปเข้ามโน จะไปเวียนอยู่มโนคืออะไรก็แล้วแต่กรรมปัจจัยแล้วแต่อุปปีและกรรมจะบีบเบียบออกไป ถ้ากรรมไหนมันไม่ใหญ่กว่าก็บีบออกไม่ได้มันก็ก็วนอยู่นั้นวนเล่นอยู่นั้น
กระบวนการอิทับมัน
อ่า
เป็นกระบวนการอิทับเฉพาะเฉพาะ
อ่า อ่าก็เป็นหน้าที่มัน
เรื่องของมัน
ทั้งทั้งอิทัปทั้งปฏิบัติอ่าถ้าระบบที่มันปฏิบัติมันมีจิตครองถ้าอิทัปปัจจยตาไม่มีจิตครองแต่มันเป็นหน้าที่
อืม
มันก็เกิดพร้อมกันใช่ไหมในเอ่อในปัจจัยยี่สิบสี่มันได้เกิดพร้อมกันอย่างปุริชาตาเงี้ยก่อนตายเห็น ก่อนตายเห็นเนี่ยปุริชาตาคือเห็นใกล้เห็นใกล้คือประสาทเนี่ยประสาทตาเนี่ยประสาทตามันอยู่กลางดวงตากลางมหาพุทธรูปสี่ คือคนคนตาดีเนี่ยมันจะต้องมีตัวนี้ตัวกระจกใสๆที่อยู่กลางมหาพุทธรูปสี่ไอ้ตัวนี้เป็นปุริชาตาที่ทำให้จิตเกิด พอพอรูปนอกที่เป็นสีมันมีรูปเดียวที่มันแสงสว่างได้กระทบเปี้ยงเข้ามาเนี่ย มันถึงจะทำให้จิตมันเกิดพอเกิดมันก็ดับทันที
ครับ
พอดับแล้วก็มันก็หมดหน้าที่มันแล้วมันก็เข้าไปสู่ใจทีนี้เป็นหัตถยวัตถุ อ่า
โอเค ก็ ก็ เดชพระคุณท่านหลวงพ่อพุทธธรรมแท้ก็ได้แสดงธรรมให้ญาติโยมที่มาสดับรับฟังได้ก็ได้เวลาสมควรก็ขอยุติการถ่ายทอดสดลงเพียงเท่านี้อาจารย์นั้นก็กล่าวสวัสดีทุกทุกท่านสวัสดีครับ